สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผมที่ลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับแล้วก็เป็นเลขที่มาแรงนะครับหลายๆท่านนะครับก็หาซื้อกันนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นเลขอันนะครับเจ้ามือไม่รับแน่นอนนะเลขนี้นะครับ ส่วนจะเป็นเลขไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ที่ขึ้นหัวว่าเลขนี้เจ้ามือไม่รับนี่ก็เรื่องจริงนะครับผม เมื่อเช้า แค่ กดเข้าไปในแอปเป๋าตังซื้อเลขนี้นี่ไม่มีเลยนะครับโอ้ไม่มีเลยนะว่าพูดง่ายๆเลยนะครับคนนี่แห่ซื้อกันหมดนะครับใครก็ ซื้อนะครับผมเป็นเลขดังด้วยเนาะ นะครับ ส่วนจะเป็นเลขไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับนี่ผมก็เลยใช้สูตรนี้ มาเป็นสื่อ <laughs> นะมาเป็นสื่อนะชี้แจงให้ท่านผู้ชม ได้รู้กันนะว่าชุดเดียวนะครับที่ เจ้ามือไม่รับนี่นะครับมันจะเป็นเลขไหนนะครับ วิธีการคำนวณหลัก10บนตัวเดียวนะครับ ใช้ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับบวก10บนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 4ครั้งนะครับบวก7คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่ง10บนนะครับสูตรที่2ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะบวกหน่วยบน2ครั้งบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก7คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหน่วยบนนะครับทั้ง2สูตรย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับที่ผมเพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมา2สูตรนี้ไม่มีนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับงวดแรกสูตรคำนวณได้4กับ6นะครับก็ได้2ตัวบนชุดเดียวคือ4 6นะครับมันก็เข้าทั้ง2สูตร นี่ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้5กับ1นะครับก็ออก951ก็ถูกใน2ตัวบนชุดเดียวนะครับถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมาคำนวณได้9กับ0นะครับออก990ก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับเป็นชุดเดียวตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้9กับ7นะครับ ผลรางวัลออก097ก็เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับคำนวณได้5กับ7ผลรางวัลออก757นะครับก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่5นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขเบิ้ลนะครับ44ผลรางวัลออก544ก็ถูกเป็นงวดที่6นะครับ ถูกเป็นงวดที่6จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้7กับ9ผลรางวัลออก979นะครับ ก็มาทั้ง2สูตรนะครับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ สถิติสูตรนี้ เข้ามา7งวดรวด สถิติที่ทำให้ดู7งวดติดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกเผื่อบางท่านกดข้ามมาดูทีหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาว่าผมอีกว่าแม่นหลังหวยออกนะครับงวดก่อนไม่เห็นจะมีได้ไหมงวดนี้มามี79นะครับผมอันนี้เป็นสูตรที่ผม ทำขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่เอามาดูตัวเลขงวดวันที่1กุมภาพันธ์กันเลยนะครับ ว่าเลขนี้นะครับ ที่หาซื้อยากซื้อเย็นนะครับ และเจ้ามือก็ไม่น่าจะรับนะครับเป็นเลขอั้นต้องไปหาซื้อสลากอย่างเดียวเนาะมาดูว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ5บวก5ได้10บวกหลัก10บนเลข7บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข4บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข9แล้วก็บวกหลัก ร้อยหน้าครั้งที่2นะครับร้อยหน้าครั้งที่2เนี่ย3ครั้ง3 9 27บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 4ครั้งนะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4บวก7คงที่นะครับ10บวก7ได้17 17บวก4ได้21 21บวก9ได้30 30บวก27เป็น57 57มาบวกอีก4นะครับ เป็น61 61บวก7 68ได้68ดังนั้นเราจะได้เลข8เป็นตัวเด่นตัวเดียวในตำแหน่ง10บนนะครับหลายๆท่านก็ ร้องอ๋อแล้วนะครับ <laughs> เห็นเลข8นี่นะครับเห็นเลข8ก็น่าจะรู้เลยนะครับ เอามาดูสูตรที่2ในตำแหน่ง หลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรใหม่นะครับใช้ หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลักหน่วยบน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง1บวก1ได้2บวก10หน้าครั้งที่1เลข2บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง9 9 18แล้วบวก10ท้ายครั้งที่1เลข9บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข6ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก7เหมือนกันนะครับอันนี้สูตรแรกก็บวก7สูตรนี้ก็จะบวก7เหมือนกัน บวก7คงที่ 18บวก2 20 20บวก2 22นะครับ22บวก8 30 30 40 40 49 49นะครับมาบวกอีก6นะ55 55มาบวกอีก7 62ได้เลข2นะครับ สูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรใหม่นะครับได้เลข2นะดังนั้นท่านผู้ชมก็ จะรู้แล้วนะครับ เลข82นะครับเป็นเลขที่ ขายดีนะครับสลากนี่เกลี้ยงเลยนะครับสลากนี่ไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็เป็นเลขอันนะเลขที่เจ้ามือก็ไม่รับนะครับเลขนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็หาซื้อสลากติดเอาไว้นะครับมันก็อาจจะยังมีอยู่นะครับ แต่เมื่อ ช่วงเช้าเนี่ยผมเข้าไปดูที่แอปเป๋าตังนี่เกลี้ยงหมดเลยนะไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็น82หรือ28นะไปกลับเนี่ยไม่มีเลยนะครับ โอ้ไม่รู้มัน คนแห่ซื้อตั้งแต่ตอนไหนนะหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีเลย แต่ในแผง ข้างนอกนี่ก็อาจจะมีนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชม ก็ลองหาซื้อดูนะครับถ้าชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับคลิปนี้ผมก็แค่อยากจะมา ลงสูตรให้ดูเท่านั้นนะครับ ว่าเลขเด่นเลขดังนะครับมันจะมีวิธีการคำนวณสูตรยังไงนะครับ เผื่อท่านใดอาจจะถูกใจนะครับบางท่านโอ้ยชอบ82จังเลยนะชอบ82 28นะครับนี่ก็ลงสูตรให้ดูว่า หลัก10คำนวณยังไงนะครับหลักหน่วยคำนวณยังไงที่ได้8กับ2แต่มันจะเข้าหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะเข้าหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็ห้ามไม่ได้นะครับถ้าคนที่เขาชอบนะครับ คนไม่ชอบเขาก็อาจจะไม่เอาเลื่อนผ่านนะครับแต่คนที่เขาชอบโอ้โหโดนใจนะครับก็หาซื้อกันวุ่นวายวุ่นวายนะครับ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ก็ต้องมารอดูนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรอดูเลยชุดสรุปของผมงวดนี้นะผมบอกเลยมีที่เด็ดแน่นอนนะครับห้ามพลาดก็แล้วกันนะครับงวดนี้นี่มั่นใจนะครับงวดนี้มั่นใจนะครับ ว่ายังไงงวดนี้ต้องเข้าเป้านะครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ต้องเข้าเป้านะครับ แต่จะเป็นตัวไหนก็ต้องรอดูในชุดสรุปนะครับตัวนี้ก็อุบไว้ก่อนนะครับอุบไว้ก่อนเมื่อคืนก็นั่งคำนวณสูตรไปนี่น่าจะประมาณ ตี 2ได้มั้งครับเมื่อคืนนี้นอนดึกมากนะครับผมกว่าจะคำนวณสูตรเสร็จนะครับกว่าจะคำนวณสูตรเสร็จนี่โอ้ใช้เวลาไป ดึกดื่นเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็ รอดูในคลิปต่อไปนะครับ สูตรอื่นๆเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ ในคลิปนี้ก็ลงให้ดูเฉพาะ2ตัวบนชุดเดียวสูตรใหม่ไปก่อนนะครับ ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่แล้วก็เป็นเลขมาแรงที่ขายดีนะครับ แล้วก็อั้นแล้วนะครับเลขนี้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรเด็ดๆสูตรอื่นก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ